สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ธีเขมจารีวัดมิ่งเมืองพัฒนารามอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลวงปู่ธีท่านก็จะเป็นเกจิอาจารย์เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมที่ ชาวขอนแก่นนะครับผมให้ความเคารพนับถือนะครับที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่นี่ สร้าง เมตตา อธิษฐานจิตนะครับผมปลุกเสกให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่ สร้างถวายไว้เป็นจำนวนมากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมมีหลากหลายรูปแบบทั้งที่เป็นเหรียญเป็นพระผง เป็นตะกรุดนะครับที่ระลึก ที่เป็น วัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังนะครับผมที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ขณะนี้นะครับผมอยู่ในรูปลักษณ์ของพระสมเด็จนะครับแต่เป็นพระสมเด็จที่ สร้างจาก ฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับนี่ฮะ สมเด็จแล้วก็พระเครื่องนะครับผมจำนวนหนึ่งนะครับที่ลูกศิษย์ลูกหาทำไมถึงสร้างด้วย ฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับผมก็คือที่อำเภอภูเวียงนะครับบริเวณเทือกเขาภูเวียงนี่ในอดีตนะครับ 20-30 ปีก่อนนะครับผมก็ลูกศิษย์ลูกหานี่เป็นที่รู้จักกัน ว่าเป็นแหล่ง ขุดค้น ค้นพบนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องของ ฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับผมเป็นจำนวนมากนะครับคนเลี้ยงวัวหรือว่าใครที่เข้าป่าหาของป่านะครับผมก็มักจะเก็บเอาก้อนหินชนิดหนึ่งออกมานะครับผมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซากดึกดำบรรพ์นะครับผมก็คือฟอสซิลนะครับ แล้วก็นำมาเป็น แกะสลักนะครับผมเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลต่างๆนะครับผมแล้วก็ทำการนำมาถวายขอเมตตาให้กับหลวงปู่ได้ทำการอธิษฐานจิตให้นะครับ ในชั้นหลังๆนะครับผมก็เกิดเป็นไอเดียกับลูกศิษย์ลูกหากลุ่มหนึ่งนะครับผมได้ นำเอา ฟอสซิลนะครับผมสร้างให้เป็นมาตรฐานนะครับผม ก็เรียกว่ากึ่งมาตรฐานก็แล้วกันนะครับผมก็ แกะสลักทำเป็นรูปพระสมเด็จบ้างพระซุ้มกอบ้างพระนางพญาบ้างนะครับผมด้านหลังก็ทำการแกะเป็นอักขระลายยันต์นะครับผมซึ่งจะมีความแตกต่าง อย่างเช่นในยุคต้นๆนี่ครับผมรูปลักษณ์อาจจะไม่ได้สวยงามมากสักเท่าไหร่นะครับผม ลูกศิษย์ที่สร้างถวายในชั้นหลังนี่ก็จะมีความเป็นมาตรฐานมากขึ้นนะครับผมหรือบางรุ่นนะครับอาจจะมีการ ใส่หมุดทองคำตอก โค้ดนะครับแล้วก็ run number นะครับผมแต่ว่าที่อยู่ในยุคต้นๆนี้ก็จะ ไม่มีลักษณะอย่างนั้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดนะครับผมก็นำมาแกะสลักเป็นรูปลักษณ์ของพระสมเด็จนะครับผมส่วนด้านหลังนะครับผมก็ บรรจุเกศาของหลวงปู่แล้วก็เล็บของหลวงปู่ไว้นะครับผมนี่ก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณาเป็นตัวอย่างนะครับภาพรายละเอียดใน ส่วนขยายนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ รูปแบบของที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่ธีที่นำเอาฟอสซิลของไดโนเสาร์นะครับผมมาแกะสลักแล้วก็ ถวายขอความเมตตาจาก องค์หลวงปู่ธีนะครับผมก็ มีอยู่ด้วยกันหลากหลายรุ่นนะครับมีทั้งรุ่นที่ไม่ได้เป็นมาตรฐานเท่าไหร่นะครับตามแต่ชาวบ้านจะนำมาแกะสลักนะครับผมแล้วก็ขอเมตตาให้หลวงปู่อธิษฐานจิตให้นะครับ ก็มีลูกศิษย์ในรุ่นหลังนะครับอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในขั้นต้นนะครับก็ ทำเป็นพยายามจะทำเป็นมาตรฐานนะครับผมมีการ แกะสลักลายยันต์ด้านหลังแต่ว่ารูปลักษณ์นะครับก็ยังคงอยู่ที่พระสมเด็จพระนางพญาพระซุ้มกอนะครับก็ไม่ได้มีหลากหลายรูปแบบมากนักนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในยุคต้นๆนะครับนี่ฮะ ลักษณะก็จะเป็นกระดูกหรือ กระดูกที่กลายเป็นหินของไดโนเสาร์นะครับเชื่อว่าเป็นของไดโนเสาร์นะครับก็ นำมาแกะสลักนะครับ แต่ในภายหลังนะครับผมกรมทรัพยากรธรณีวิทยานี่ก็เกรงว่าจะเกิดการทำลายซากดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นสมบัติของชาตินะครับผมก็ได้ทำการ ได้ ขอห้ามปรามเอาไว้นะครับผม ก็ทำให้ ไม่มีเกิดขึ้นในชั้นหลังนะครับผมทางหลวงปู่ก็ เห็นความประสงค์ของทางทรัพยากรธรณีวิทยาก็ได้ บอกกับลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่า ไม่ให้ทำเป็นวัตถุมงคลขึ้นมาอีกนะครับผมก็ทำให้ที่ระลึกวัตถุมงคลของ หลวงปู่ธีที่อยู่ในรูปลักษณ์ของกระดูกฟอสซิลไดโนเสาร์นี่ก็ มีค่อนข้างที่จำกัดนะครับผมอันนี้แกะสลักเป็นอักขระลายยันต์ด้านหลังนะครับผม อุอะมะนะครับ บางอันก็เป็น มะอะอุนะครับผม บางอันก็เป็น ลักษณะลายยันหลังเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับผมตามแต่ใครจะ รังสรรค์นะครับบางอันก็มีการลงทอง บางอันก็มีการตอกหมุดทองคำนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นพิเศษหน่อยนะครับผมก็คือมีเกศาของหลวงปู่แล้วก็เล็บของหลวงปู่นะครับบรรจุ ด้านหลังเอาไว้นะครับ นี่ฮะก็ นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อได้ ศึกษาเป็นตัวอย่างนะครับผมว่า ไม่ใช่ว่า เห็น แบบหนึ่งแล้วจะเป็นมาตรฐานนะครับผมเพราะอันนี้จะเป็นงานแฮนด์เมดนะครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ศึกษา สีสันวรรณะนี่ครับก็จะมีอยู่ หลากหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อ ขาวอมชมพูนะครับแทรกชมพู ปนกับลายแตกแบบขาวๆแบบนี้นะครับผมหรือจะเป็นเส้นเสี้ยน สีดำสีน้ำตาลนะครับผมก็ตามแต่ที่ ลูกศิษย์ลูกหาจะได้มาแล้วก็นำมาแกะสลักเป็นรูปลักษณ์ต่างๆของวัตถุมงคลนะครับ นี่ฮะ ก็มีความน่าสนใจตรงที่ มวลสารนี่เป็นการแกะสลักจากซากดึกดำบรรพ์นะครับผมหรือกระดูกไดโนเสาร์นะครับ ในความเชื่อนะครับผมของ คนไทยเชื้อสายจีนหรือคนจีน ตรงๆเลยนะครับผมก็ เชื่อว่าไดโนเสาร์เนี่ยครับผมเป็นญาติกับมังกรนะครับผมอะไรที่เกี่ยวข้องกับมังกรไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของมังกรก็ดีเป็นชัยภูมิที่เกี่ยวข้องด้วย ภูเขาแม่น้ำทะเลนะครับผมเป็นที่อยู่อาศัยของ มังกรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมังกรน้ำมังกรภูเขาหรือชัยภูมิ ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง สิ่งที่เรียกว่าเป็นกระดูกของมังกรหรือกระดูกของไดโนเสาร์นี่นะครับผมก็เชื่อว่าเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็คือแทบจะไม่ต้องปลุกเสกเลยเรียกได้ว่าเป็นของทนสิทธิ์หรือธนสิทธิ์นะครับผมของคนจีนนะครับผมอันนี้ก็ได้รับการอธิษฐานจิตจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ธีเขมจารีนะครับเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วนะครับในปัจจุบันนี้หลวงปู่ก็ละสังขารไปแล้วนะครับก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ พิจารณานะครับผมว่า ในรูปแบบของ ฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับก็มีการนำมาให้เป็นที่ระลึกวัตถุมงคลนะครับ เดี๋ยวมีรูปลักษณ์อื่นๆอีกนะครับผมของหลวงปู่ธีที่สร้างจากกระดูกไดโนเสาร์ก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ พิจารณาศึกษากันอีกนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ